อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอกับครูอีกครั้งหนึ่งในวิชาสุขศึกษานั่นเองซึ่งวันนี้ครับเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกของพวกหนูมากๆเลยที่ต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังในบทนี้ให้มากๆนะครับสนุกแน่นอนไปกันเลยครับ อ่าเมื่อนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับให้นักเรียนเปิดหน้าที่สี่สิบแปดเลยครับเด็กๆสี่สิบแปดนะเร็วๆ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 อ่า หน้าสี่สิบแปดคือหนึ่งครับเขาบอกพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์อ่าคืออะไรครับเขาบอกช่วงนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลใช่ไหมครับและสภาพสังคมนั้นได้เปลี่ยนไปเยอะมากวัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์และมีแนวโน้มการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันมากขึ้นไม่ป้องกันยังไงล่ะอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปอ่าซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาเช่นอะไรตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับหรือว่าท้องนั่นเองนะเออคือการท้องนั่นแหละการยุติการตั้งครรภ์และการยุติการตั้งครรภ์เป็นยังไงการทำแท้งนั่นเองนะครับการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์การมีเชื้อ เอช ไอ วี ก็คือโรคเอดส์นั่นแหละนะครับโดยสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานี้ดูเลยครับมีอะไรบ้างดูตรงกรอบนี้ในหนังสือตัวเองครับจะมีสีสีอันที่หนึ่ง การมีเพศสัมพันธ์เออไม่ใช่อันที่หนึ่งเอาใหม่ลูกนะหนึ่งการมีสัมพันธ์แต่ต้องร่างกายกันและนำไปพาไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะ สองการไปเที่ยวกลางคืนซึ่งอาจมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งทำให้เกิดอะไรเกิดการขาดสติยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับสามการไปในที่เปลี่ยวหรือสถานที่รกร้างเพียงลำพังโดยคนเดียวโดยไม่รู้ตัวอาจจะโดนฉุดข่มขืนได้สี่การเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกมออนไลน์มั่วสุมในร้านอินเทอร์เน็ตสื่ออินเทอร์เน็ตช่วงนี้นะครับในสมัยนี้แหละไม่ใช่ช่วงนี้แหละเนาะนะครับจะเป็นสื่อที่มีพวกสื่อลามกอนาจารเยอะเลยใช่ไหมเออตามเว็บตามอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้อง แยกแยะให้ดีนะครับอ่าห้าการดูสื่อที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศดูสื่อที่กระตุ้นทางเพศยังไงอย่างเช่นพวกภาพโป๊พวกหนังโป๊อะไรพวกนี้นะครับอ่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับนะหกการหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความไว้ใจอ่าอันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญการหลงเชื่อเขานะครับนะต่อมาการมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยเนี่ย และรับผิดชอบจากการเกิดจากความรักความเข้าใจเนี่ยนะครับความยินยอมพร้อมใจและความพร้อมของทั้งสองฝ่ายซึ่งตอนนี้พวกหนูเนี่ยยังไม่พร้อมแน่นอนใช่ไหมเพราะยังเป็นเด็กอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนตรงนี้ก่อนนะครับอ่า อ่าต่อครับนักเรียนมาดูหน้าที่สี่สิบเก้าครับเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดจาก การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะการไม่ป้องกันคือยังไงล่ะครูเอ็กซ์ก็คือการไม่ใส่ถุงยางอนามัยการที่เรายังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ สองจุดหนึ่ง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะเรามาดูกันเลยเขาบอกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยหรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าโรคกามเนี่ยคือโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้อ่าเป็นโรคติดต่อเลยนะโดยการมี โดยการร่วมเพศทางอวัยวะเพศและปากนะปากปากอะไรเว้ยปากเราเนี่ยแหละลูกปากและทางทวารหนักอ่าทางทวารหนักคืออะไรล่ะเว้ยก็คือทางที่เราอุจจาระออกมานั่นเอง นะครับ แล้วก็คนทุกวัยเนี่ยทั้งชายทั้งหญิงสามารถติดต่อโรคนี้ได้นะครับอ่า ในการร่วมเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันนั่นเองนะลูกนะอ่า เรามาดูกันเลยครับคนที่ติดต่อโรคนี้กันมากคือกลุ่มอะไรคือกลุ่มวัยรุ่นอ่าที่ยังไม่พร้อมที่ไม่รู้เกี่ยวไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์นี่แหละที่จะติดต่อกันมากนะครับโดยโรคเรามาดูในกรอบสีส้มต่อ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเกิดจากเชื้อโรคหลายชนิดได้แก่หนึ่งแบคทีเรียนะครับซึ่งรักษาหายแต่เป็นซ้ำได้ไหมเป็นซ้ำได้อีกเมื่อรับเชื้อเช่นซิฟิลิสหนองในหนองในเทียมนะครับแผลริมอ่อนนะครับกามโรคของต่อมและต่อมน้ำเหลืองนั่นเองหรือว่าฝีมะม่วงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูตอนก่อนมาเรียนนะครับน่าต้องต้องเรียนแน่นอนเราต้องมาเจอกันแน่นอนที่โรงเรียนนะลูกนะสองไวรัสซึ่งรักษาไม่หายเช่นโรคเริมนะครับโรคเริมโรคเริมโอ้โหเป็นมีบริเวณปากด้วยนะเออ นะครับ หูดหงอนไก่ด้วยนะครับสามลาและโปรโตซัวนะครับเช่น ลาในช่องคลอดและพยาธิช่องคลอดซึ่งบางครั้งเนี่ย นะครับเป็นโรคนี้เนี่ยโดยที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ได้นะเพราะอะไรไปเข้าห้องน้ำสาธารณะสาธารณะอะไรพวกนี้นะครับในการนั่งในการเช็คไม่สะอาดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครใช้บ้างใช่ไหมอ่าต่อมาถ้ามีอาการหรือว่าสงสัยว่าติดโรคทาง เนี่ยครับติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยควรอะไรควรไปรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็ทำการรักษาซะจะได้หายขาดแล้วก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาผลเสียของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คืออะไรหนึ่งทำให้เราเนี่ยมีอาการที่ทรมานนะครับถ้ารักษาไม่ดีเนี่ย ก็จะดื้อยาได้นะครับสอง บางโรคเนี่ยจะลุกลามทำลายอวัยวะสำคัญด้วยทำให้ร่างกายเนี่ยพิการแล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะครับหรือขั้นเป็นหมันแล้วก็นะครับนะ สาม บางโรคเนี่ยติดไปถึงลูกในครรภ์เลยนะถ้าเรามีลูกอยู่นะครับแล้วเราติดโรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะถึงไปติดลูกในเพศสัมพันธ์ในลูกได้เลยหรือว่าทำอาจทำให้ลูกเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็พิการได้นะครับสี่ นะครับ บางโรคเนี่ยอาจเป็นติ่งงอกมาหรือว่าเป็นรอยแผลที่เป็นดูแล้วน่าเกลียดนะครับที่อวัยวะเพศนะครับได้เลยห้าเสียเวลาแล้วก็เสียเงินรักษาด้วยนะครับอ่าและหกอันสุดท้ายอาจจะนำโรคไปติดคนที่เรารักได้อ่านะครับต่อมาข้างล่างครับการป้องกันโรคติดต่อใช่ไหมครับอ่าทางเพศสัมพันธ์คืออะไรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนหรือว่าการที่เรายังไม่พร้อมนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราสามารถทำไงปฏิเสธได้เลยนะครับหากหลีกเลี่ยงอยู่ในสถานการณ์ที่รับตาคนเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะว่าไม่ไปไม่ไม่ไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างนี้เลยนะครับอะไรอย่างนี้ก็แจ้งผู้ปกครองได้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ป้องกันโรคนะครับโดยการอะไรครับโดยการป้องกันโดยการใส่ถุงยางอนามัยนั่นเองนะ ในเวลาการมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งนะครับ อ่าเรามาดูหน้าที่ห้าสิบครับเขาบอกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับโรคเอดส์ไม่ใช่โรคเดียวกันทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ใช่อ่ะนะครับก็มันเป็นคนละอย่างกันนะครับแต่ติดได้ทางเดียวกันคืออะไรคือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนั่นเองนะครับอ่าต่อมา สองจุดสอง ลูกมาดูข้างล่างเลยครับโรคเอดส์โรคเอดส์คืออาการภูมิแพ้คุ้มกันเนี่ยบกพร่องนะบกพร่องยังไงอ่ะคือมันสูญเสียไปนั่นเองเป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโรคของเราเนี่ยร่างกายนั่นเองถูกทำลายจนไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆได้อ่านั่นแหละครับ ซึ่งถ้าหากติดเชื้อโรคเอดส์แล้วเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตไหมมีโอกาสเสียชีวิตเลยนะครับอ่าหากผู้ป่วยติดเชื้อหรือผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาจะทำให้เสียชีวิตนะครับได้ดังนั้นผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนี่ยเช่นมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัยควรเข้ารับการตรวจเลือดหากพบว่าติดเชื้อโรคเอดส์นั่นแหละครับ จะได้เริ่มรักษานะครับแล้วก็ทานยาอย่างสม่ำเสมอนะครับอ่าแล้วก็จะสามารถมีชีวิตเนี่ยที่อยู่ยืนยาวได้กว่าปกติตามปกติเลยนะครับอ่าคือหมายว่าเราจะสมมติว่าติดโรคเอดส์จะตายเลยไหมไม่ตายเลยครับถ้าเรารักษาร่างกายของเราให้ดีแล้วก็รับประทานยานะครับต่อเนื่องนะครับเราก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตามปกตินั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าคนที่ไม่ดูแลร่างกายตัวเองเนี่ยจะตายแน่นอนนะครับอ่าซึ่งมันเป็นโรคที่ทำให้ตายได้นะโรคเอดส์จำไว้นะครับอ่าต่อมาเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยสามารถติดต่อได้สามทางคืออะไรทางเพศสัมพันธ์การรับเชื้อทางเลือดอ่าการรับเชื้อทางเลือดเลยนะทางเลือดคือไงสารเสพติดไงครับที่มันใช้เข็มจิ้มอะเลือดอ่าแล้วจิ้มคนอื่นต่อไอ้พวกเสพสารเสพติดเนี่ยจะติดเชื้อได้และได้เลยนะครับและการถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกถ้าแม่เป็นเอดส์ลูกสามารถเป็นเอดส์ได้ที่อยู่ในท้องนะครับที่อยู่ในท้องนะลูกนะอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคืออะไรสวมถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับอืมต่อมาหน้าที่ห้าสิบเอ็ดครับ สองจุดสาม การตั้งครรภ์ไม่พร้อมตั้งครรภ์ไม่พร้อมยังไงหรอโอ้ยตั้งครรภ์ไม่พร้อมคืออาจเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับเช่นการไม่ป้องกันขณะมีเพศสัมพันธ์หรือการป้องกันแล้วอาจเกิดการผิดพลาดอย่างเช่นยังไงเปิดผิดพลาดยังไงผิดพลาดเช่นอาจจะถุงยางแตกเออถุงยางนะสามารถแตกได้นะครับสามารถแตกได้เลยนะครับอ่านะครับหรือเกิดจากการถูกบังคับล่อลวงข่มขืนอันนี้ก็อาจจะทำให้ท้องได้นะครับให้มีเพศสัมพันธ์เนี่ยโดยไม่เต็มไม่เต็มใจมาดูกันต่อครับเขาบอกว่าการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยจะทำให้เกิดผลเสียอย่างมากทั้งด้านจิตใจร่างกายสังคมและอาจเสียอนาคตของตัวเองได้เลยสมมติถ้าเรากำลังเรียนอยู่นะครับนะอีกทั้งยังเป็นการทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็เสียใจได้เลยดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนหรือว่าในวัยที่เราไม่พร้อมนะครับอ่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้ปฏิเสธไปเลยนะครับปฏิเสธไปเลยแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับก็ให้ป้องกันโรคและการป้องกันการตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์เนี่ยโดยการทำอะไรครับสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะครับในการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ต่อมาผลกระทบจากการตั้งครรภ์ไม่พร้อมมีดังนี้หนึ่ง เกิดปัญหาทารกถูกทอดทิ้งนะครับทำให้ เด็กเนี่ยกำพร้าและเด็กมีปัญหาด้วยนะครับจะเห็นข่าวว่าแม่เอาเด็กมาทิ้งตามถังขยะทิ้งตามข้างทางนั่นแหละคือปัญหาของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับสองเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยสามเกิดปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นเช่นภาวะต่างๆภาวะซีดหรือภาวะโลหิตจางนะครับสี่เกิดความรู้สึกว้าวุ่นใจทำให้อารมณ์แปรปรวนเกิดภาวะซึมซึมเครียดแล้วก็เครียดได้อาจถึงขั้นฆ่าตัวตายได้เลยนะห้าถูกมองนะครับถูกมองด้วยทัศนคติและพฤติกรรมที่เชิงลบจากคนรอบข้างทำให้เรารู้สึกอับอายได้นะครับ สองจุดสี่ การยุติการตั้งครรภ์ผลกระทบจากการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่ถูกกฎหมายการตั้งครรภ์ การยุติการตั้งครรภ์คืออะไรก็คือการทำแท้งนั่นแหละลูกอ่า คือหนึ่ง ผลกระทบทางกายเช่นการตกเลือดถ้าเราไปทำแท้งมันอาจจะเกิดอาการตกเลือดการติดเชื้อจากการยุติการตั้งครรภ์ทำให้เสียชีวิตได้เลยนะอ่าสองผลกระทบทางจิตใจทำให้รู้สึกวิตกกังวลรู้สึกกลัวนะครับอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อร่างกายเรานั่นเองนะครับสาม พยายามกรณีกรณีที่พยายามยุติการตั้งครรภ์แล้วไม่สำเร็จเนี่ยจะทำให้วิตกกังวลว่าหนึ่งลูกเราออกมาเนี่ยจะพิการหรือเปล่าจะครบสามสิบสองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลยนะครับนะ อ่านนักเรียนมาดูหน้าห้าสิบสองครับเขาบอกหัวข้อที่สามการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์หนึ่งสีชมพูนะ วางตัวในการคบเพื่อนให้เหมาะสมและรู้จักให้เกียรติกันสองรู้จักปฏิเสธอย่างชัดเจนหนักแน่นด้วยคำว่าไม่เมื่อถูกชักชวนให้มีเพศสัมพันธ์สามตั้งใจเรียนและคิดอยู่เสมอว่าการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยในวัยรุ่นน่ะจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมายมากมายจริงๆนะเออสี่ไม่ทดลองมีเพศสัมพันธ์และไม่เลียนแบบพฤติกรรมทางเพศ ที่ไม่ถูกต้องจากที่ไม่ถูกต้องจากสื่อต่างๆเช่นสื่อทีวีสื่ออินเทอร์เน็ตอ่า นะครับต่อมาห้า ไม่เที่ยวกลางคืนและไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มสุราพวกน้ำดื่มแอลกอฮอล์เองหรือว่าสารเสพติดนะครับหกหลีกเลี่ยงการอยู่สองต่อสองนะครับกับเพศตรงข้ามในที่ลับตาคนอ่านี่มีโอกาสสูงมากในการมีเพศสัมพันธ์นะครับเจ็ดไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้าเพราะอะไรเพราะอาจใส่ยานอนลงนอนหลับอะไรก็ได้นะครับแปด ไม่หลงเชื่อคำชักชวนให้ นะครับ ไม่หลงเชื่อชักชวนให้เข้าไปสู่สถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์อ่านะครับเก้าสิบ เจ็ดสิบสองนักเรียนลองอ่านเองนะครับลองอ่านเองสิว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่า อ่าเมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วใช่ไหมนักเรียนมาดูหน้าห้าสิบสามต่อควิกลืมบอกไปว่าถ้าสมมติหน้าไหนที่ควิกอธิบายแล้วลูกหนูไม่ทันเนี่ยให้คุณหนู stop แล้วดูใหม่นะครับแล้วพวกทำกิจกรรมเนี่ยทำแบบฝึกหัดเนี่ยควิกอธิบายหน้าไหนพวกหนูทำยังทำไม่เสร็จก็ stop ไปก่อนแล้วค่อยขึ้นหน้าใหม่นะครับอ่าเขาบอกกิจกรรมที่หนึ่งหน้าห้าสิบสามให้นักเรียนอ่านสถานการณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย แล้วตอบคำถามก็คืออ่านตรงเนี้ยกรอบสีส้มของพวกหนูก็มีบนหน้าจอก็มีใช่ไหมอ่าเขาบอกเด็กหญิง นะครับชาลิสาเนี่ย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นคนที่ชอบพูดคุยติดต่อทางอินเทอร์เน็ตมากๆอ่าเพราะคิดว่าจะมีเพื่อนใหม่ๆวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเด็กหญิงชาลิสาเนี่ยนะครับได้นัดกับนายหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่ได้พูดคุยกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในระหว่างที่รับประทานอาหารเนี่ยอยู่นั้นอ่า เมื่อเด็กหญิงชาลิสาเผลอนายหนึ่งได้แอบวางยานอนหลับลงไปในแก้วน้ำในแก้วนั่นแหละในแก้วของเด็กหญิงชาลิสาหลังจากเด็กหญิงชาลิสาเนี่ยดื่มน้ำไปสักครู่ก็เกิดอาการง่วงและหลับไปนายหนึ่งจึงได้พาตัว เด็กหญิงชาลิสาเข้าโรงแรมและข่มขืนก่อนหลบหนีอ่าเรียบร้อยเลยครับเห็นไหม การไปกับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าเราไม่ไว้ใจเนี่ยจะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้แล้วก็มาตอบคำถามใน หนึ่งจุดหนึ่ง จากสถานการณ์เกิดจากสถานการณ์เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรกับเด็กหญิงชาลิสา ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเห็นไหมเขาบอกว่าอะไรถูกวางยานอนหลับและถูกข่มขืนอ่า หนึ่งจุดสอง เหตุการณ์นี้มีสาเหตุมาจากอะไรเกิดจากความไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไปเห็นไหมเพราะว่าเด็กหญิงชาลิสาเนี่ยไปนัดคุยกับ นายหนึ่งเนี่ยที่เป็นเพื่อนทางอินเทอร์เน็ตและเกิดความไว้ใจมากเกินไปจึงทำให้เกิดเกิดเหตุการณ์ข่มขืนได้นะครับ หนึ่งจุดสาม ปัญหาที่เกิดอาจตามมาจากสถานการณ์นี้คืออะไรอาจจะเกิดโรคติดต่อขึ้นกับเด็กหญิงชาลิสาเลยแล้วก็ตั้งครรภ์ไม่พร้อมด้วยแล้วก็อาจจะเกิดการทำแท้งด้วยคือการยุติการตั้งครรภ์นั่นเองอีกข้อหนึ่งนักเรียนลองตอบเองนะครับ นักเรียนมาดูหน้าที่ห้าสิบสี่ครับเขาบอกให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะตอบได้มากกว่าหนึ่งข้ออันแรกใช้เวลาว่างเล่นดนตรีและกีฬาอันนี้ไม่ใช่พฤติกรรมเสี่ยงเนาะเอออันนี้เป็นมีการใช้เวลาว่างให้ประโยชน์ไม่ต้องติ๊กอันที่สองครับหาเพื่อนใหม่ทางอินเทอร์เน็ตอ่าอันนี้แหละพฤติกรรมเสี่ยงเลยอาจถูกล่อลวงได้ก็ติ๊กถูกไปนะครับอันที่สามเดินในที่เปลี่ยวลำพังเสี่ยงไหมเสี่ยงติ๊กถูกครับอันไหนเสี่ยงให้ติ๊กถูกอันไหนไม่เสี่ยงไม่ต้องติ๊กแค่นั้นเองนะครับอ่า ต่อมาข้างล่าง นักเรียนวิเคราะห์ปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันและเสนอแนวทางป้องกัน ลงในแผนความคิด เขาบอกว่าสีม่วง อ่าข้อสามนะการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันปัญหาคืออะไรอ่ะ หนึ่งเลยปัญหาคืออะไรครับตอบมาสักสี่ข้อนะหนึ่ง เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อ่าสองเป็นโรคเอดส์สามเกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมสี่เกิดการยุติการตั้งครรภ์ก็คือการทำแท้งนั่นเองอ่าผลกระทบคืออะไรนักเรียนลองคิดแล้วเขียนมาให้ครูเอ็กซ์ดูด้วยนะครับอ่าส่วนแนวทางการป้องกันล่ะเราจะป้องกันยังไงจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันก็คือควรรู้จักป้องกันตนเองในสถานการณ์ที่เสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์วางตัวให้เหมาะสมไม่ทดลองมีเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆนักเรียนก็ว่ามานะครับ อ่าหน้าที่ห้าสิบห้าเขาให้นักเรียนอ่านสถานการณ์อีกแล้วเขาบอกว่า นักเรียนอ่านสถานการณ์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันแล้วตอบคำถามเรามาอ่านเลยครับในกรอบสีเขียวเนี่ยเขาบอกว่านกเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันกับแฟนหนุ่มจนเกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมอ่าเกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะแฟนหนุ่มก็ไม่รับผิดชอบเห็นไหมผู้ชายก็จะไม่ค่อยรับผิดชอบเพราะว่าอะไรเพราะยังไม่พร้อมและพยายามหลบหน้าต่อมานกลาออกจากโรงเรียนกลับไปอยู่กับครอบครัวที่บ้านเพราะอายเพื่อนอ่าเห็นไหมพอตั้งครรภ์แล้วก็เริ่มอายเพื่อนแล้ว ด้วยความรักและความเข้าใจลูกผู้ปกครองผู้ปกครองให้นกอาศัยอยู่และคอยดูแลอยู่ที่บ้านแต่นกก็ร้องไห้ทุกวันเพราะมีความคิดจะฆ่าตัวตายแต่ด้วยความเอาใจใส่ของครอบครัวทำให้นกมีสภาพจิตที่ดีขึ้นอ่าอ่านแล้วรู้สึกยังไงมีปัญหายังไงเรามาตอบคำถามข้างล่างครับเขาบอกว่า สี่จุดหนึ่ง ปัญหาทางเพศที่เกิดขึ้นในสถานการณ์คืออะไรตั้งครรภ์ไม่พร้อมอ่าก็ต่อไปตั้งครรภ์ไม่พร้อม สี่จุดสอง ปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาจากอะไรล่ะก็มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันไงเออ อ่า สี่จุดสาม สี่จุดสี่ สี่จุดห้า นักเรียนลองอ่านแล้วตอบคำถามโดยอ่านจากข้างบนดูนะครับ อ่าหน้าที่ห้าสิบหกครับข้อห้าแล้ว นักเรียนวิเคราะห์สาเหตุและผลที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันและปัญหาที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยพร้อม นำเสนอแนวทางการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันเนี่ยบันทึกลงในแผนภาพเขายกตัวอย่างอะไรมาให้แล้วเขาให้อะไรมาแล้วเขาให้สีม่วงมาแล้วใช่ไหมครับตรงกรอบสีม่วงเขาบอกว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันและปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอย่างแรกเราต้องมาดูที่สาเหตุก่อนเควกยกตัวอย่างสาเหตุให้แล้วใช่ไหมสองอันใช่ไหมคือ การสัมผัสและแตะต้องร่างกายการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอีกสามอย่างนักเรียนลองหาสาเหตุมาซิว่าอะไรอ่ะอย่างเช่นกรอบสีเขียวก็ได้การไปเที่ยวกลางคืนและการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมอีกอันหนึ่งสีส้มข้างล่าง การอยู่กับผู้อื่นสองต่อสองที่ลับตาคนก็ได้หลงเชื่อผู้ไม่หวังดีก็ได้นี่คือสาเหตุของมันส่วนผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตนะครับร่างกายอ่อนแอเจ็บป่วยง่ายสองอะไรอ่ะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้สาม เกิดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมสี่ เกิดการยุติครรภ์ที่อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้นี่คือผลที่เกิดขึ้นนะครับส่วนแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยสีกรอบสีฟ้านักเรียนลองหาแนวทางการแก้ปัญหามาให้เอ็กดูให้ครูเอ็กดูสัก สามสี่ ข้อนะครับนะ อ่าต่อมาข้อหกครับนักเรียนประเมินพฤติกรรมของตนเองโดยขีดเครื่องหมายถูก ลงในตารางตามความเป็นจริงนะครับพร้อมทั้งตอบคำถามด้วยหน้าที่ห้าสิบเจ็ดนะครับนักเรียนเห็นกรอบตารางไหมอ่าเขาบอกว่าพฤติกรรมที่ปฏิบัติคือหนึ่งกลับบ้านดึก ประจำบางครั้งไม่เคยอันไหนที่นักเรียนเคยก็ติ๊กไปนะครับสองเที่ยวกลางคืนเคยไหมบางครั้งหรือประจำหรือว่าไม่เคยก็ติ๊กมาอยู่กับผู้อื่นสองต่อสองเป็นประจำบางครั้งไม่เคยก็ติ๊กมานักเรียนลองติ๊กตามของนักเรียนนะไม่ต้องติ๊กตามครูเอ็กซ์นะครับและนักเรียนก็มาตอบ คำถามข้างล่างนะครับพฤติกรรมเสี่ยงที่ควรปรับปรุงแก้ไขเนี่ยคืออะไรก็เรียนก็เลือกมันสักหนึ่งข้อที่คิดว่าเราควรปรับปรุงนะครับแล้วข้อเจ็ดก็ลองทำมาด้วยนะลูกนะเสร็จแล้วให้นักเรียนทำหน้ากากบาทหน้าห้าสิบแปดหน้าห้าสิบเก้าด้วยให้เสร็จนะครับก็จะจบหน่วยการเรียนรู้ที่สามนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นหน่วยเรียนรู้กันที่สี่นั่นเองแล้วเราก็จะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับสำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่สาม พฤติกรรมทางเพศนะครับของวัยรุ่นเนี่ยก็จบลงแล้วนะครับทำให้เสร็จนักคุยว่านักเรียนทำได้ซึ่งบทนี้เป็นบทที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนเลยนะครับโดยตรงเลยด้วยซ้ำนะครับในเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เนาะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ